อ๋อสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรูทนะครับเราต้องมีแอปนี้ก่อน รูปสมอเรือนะครับ กดเข้าไปครับ อาจจะรีบหน่อย <laughs> แล้วก็รอมันครับ นี่ครับเรากดไปครับ นี่มันจะผมรูทไปแล้วมันก็รูทครั้งต่อไปมันก็จะรูทนานนานนะครับ ก็จะขอข้าม ถ้าเกิดรูทเสร็จมันก็จะได้แอปนี้มาครับ รูทเสร็จแล้ว รูทเสร็จจะได้แอปตัวนี้มาครับ ตัว R นี่ แล้วกดเข้าไปครับ มันก็ไม่มีอะไร มีเนี่ย รูท2 request นะครับ นี่กดอัปเดตไปครับ ต้องกดยกเลิกครับ ไม่อัปเดต เห็นว่าตรงนี้มันเขียนว่า root แล้วก็2 request นะครับ ก็คือทำแล้ว2รอบครับ มันคลิปมันเฟล <laughs> เมื่อกี้ก็อย่าไปครั้งที่3เลย มันนานขึ้น ก็เสร็จแล้วครับ ก็จะสามารถใช้โปรแกรมนี้ได้ SCR Free ครับ จากนั้นก็กดเข้าไปครับ ก็จะกดมันจะมีขึ้น แล้วเรากดอัดไปเลยครับ กดรูปเนี้ย ผมไม่สามารถกดได้ครับ เพราะมันจะเป็นการจบคลิป ถ้างั้นก็ผมจบคลิปเลยกันครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ